Hello student สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ teacher ก็มีเรื่องใหม่มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันอีกแล้วค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับลับสมองในวันนี้จะอยู่ในแอปพลิเคชัน Word Wall ค่ะ เด็กๆอย่าลืมเข้าไปทำกันด้วยนะคะ เด็กๆยังจำกันได้อยู่ไหมคะ ว่าในครั้งที่แล้วเราได้เรียนเรื่องอะไรกันไปเอ่ย สำหรับครั้งที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนในเรื่องแมวเอ๋ยแมวเหมียวกันไปแล้วค่ะ เด็กๆยังจำกันได้อยู่ใช่ไหมคะ อย่าลืมทบทวนบทเรียนอยู่บ่อยๆนะคะ และสำหรับเรื่องที่เราจะมาเรียนในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องมาตราตัวสะกดแม่กบค่ะ สำหรับมาตราตัวสะกดแม่กบนะคะ คือคำที่มีบอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน และพอสำเภาเป็นตัวสะกดค่ะ จะอ่านออกเสียงเหมือนตัวพยัญชนะ บอใบไม้สะกดทุกคำเลยนะคะ ต่อไปเรามาฝึกอ่านคำที่สะกดด้วยพยัญชนะตัวบอใบไม้กันนะคะ เริ่มที่คำว่า หลับ กรอบ ขับ คาบ แอบ และ กลับค่ะ เด็กๆอย่าลืมอ่านตาม teacher นะคะ ต่อไปคือคำที่สะกดด้วยพยัญชนะตัวปอปาค่ะ เริ่มที่คำว่า รูป เทป ธูป สัปดาห์ บาป และ อีสบค่ะ ต่อไปคือคำที่สะกดด้วยพยัญชนะตัวพอพานค่ะ เริ่มที่คำว่า ทัพพี กองทัพ เคารพ สุขภาพ อาชีพ และโทรศัพท์ค่ะ ต่อไปคือคำที่สะกดด้วยพยัญชนะตัว ฟอฟันค่ะ ตัวอย่างเช่นคำว่า ยีราฟ กราฟ ไมโครเวฟ และคำว่า ลิฟต์ เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านตาม teacher ด้วยนะคะ ต่อไปคือคำที่สะกดด้วยพอสำเภาค่ะ ตัวอย่างคือคำว่า ลาบ โลภ ต่อไปเรามาสรุปมาตราตัวสะกดแม่กบกันจากปริศนาคำทายดังต่อไปนี้นะคะ อะไรเอ่ย ขาเป็นคู่ ดูเรียวเล็ก อาม่าอาเจกชอบใช้ เด็กๆคิดว่าคืออะไรคะ ช่วยกันคิดได้เลยค่ะ และคำตอบก็คือ ตะเกียบค่ะ Student ตอบถูกกันใช่ไหมล่ะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ Good job ต่อไปปริศนาคำทายถัดไปนะคะ นั่นก็คือ ฉันคืออะไร รู้ไหมเป็นสัตว์ คอยาวน่ารัก กินผักเป็นอาหาร Student คิดว่าคืออะไรคะ และคำตอบก็คือ ยีราฟค่ะ Student ตอบถูกกันอีกแล้วใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ Good job เรามาดูอีกหนึ่งคำทายกันนะคะ ของสิ่งใดเอ่ย ที่ไม่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กบค่ะ มีโคมไฟ มีโทรศัพท์ และมีคำว่ากุหลาบ Student คิดว่าคำไหนที่ไม่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กบคะ ใช่แล้วค่ะ Student ตอบถูกใช่ไหมคะ นั่นก็คือคำว่า โคมไฟ โคมไฟมีมอม้าเป็นตัวสะกด Student เห็นไหมเอ่ย โอคอมอโคม ไม้มลายฟอไฟ เพราะฉะนั้นคำว่าโคมไฟจึงไม่จัดอยู่ในแม่กบนะคะ Student ฝึกสังเกตให้ดีๆด้วยค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ Teacher ก็มีแบบฝึกหัดที่ ยี่สิบหก มาให้ Student ได้ฝึกทำกันด้วยค่ะ Student อย่าลืมกดเข้าไปในลิงก์ที่ Teacher ส่งให้ และทำใน Live Worksheet ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ Teacher ขอเป็นกำลังใจให้ Student ทุกคนในการทำแบบฝึกหัดในวิชาต่างๆค่ะ และวันนี้นะคะ Teacher ก็มีเพลงในมาตราตัวสะกดแม่กบมาให้เด็กๆได้ฝึกร้องกันด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ
กบอกบกบอกบอยู่มาตราแม่กบ บอสะกดบอสะกดเนบอสะกดเฮ กบอกบกบอกบอยู่มาตราแม่กบ จบคบลบตบทบพบเป็นมาตราแม่กบ จบรับเจ็บชอบอาบสอบขับเก็บรอบหาบมีลาบรูปภาพยีราฟเหล่านี้เป็นคำแม่กบ กบอกบกบอกบอยู่มาตราแม่กบ บอสะกดบอสะกดเนบอสะกดเฮ กบอกบกบอกบอยู่มาตราแม่กบ บอสะกดบอสะกดเนบอสะกดเฮ จบรับเจ็บชอบอาบสอบขับเก็บรอบหาบมีลาบรูปภาพยีราฟเหล่านี้เป็นคำแม่กบ กบอกบกบอกบอยู่มาตราแม่กบ บอสะกดบอสะกดเนบอสะกดเฮ กบอกบกบอกบอยู่มาตราแม่กบ บอสะกดบอสะกดเนบอสะกดเฮ